าดด้วยเอาหินเจียปาดมันจะบางหน่อย
เดี๋ยวปาดปาดตัวไหน
เนี่ยบางโคนให้นะพี่ลองดูดิผมปาดมาให้มันถ้าบางโคนเดิมมันจะหน้าๆหน่อย
ก็คือมันจะอมล้อ
ครับมันจะดูว่าทรงรถมันจะใหญ่ผมปาดให้เพียวๆหน่อย
อืม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ Channel Off and Freeday นี่เจ้าของรถเลย ชื่อน้อง
น้องปาล์มครับชื่อปาล์มชื่อปาล์ม
น้องปา ก็ติดต่อมาทางช่องเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ให้มารีวิว ผมก็ตามคำเรียกร้องเลย คันนี้ คันนี้เดิมทีเป็นเวฟตัวนี้เลยปะ
เวฟตัวนี้เลยพี่สีนี้เลย
ตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ครับตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นตัวนี้มันจะเป็น
ซี่บอล
เป็นแบน
เอาครับเป็นเป็นเป็นแบนครับผมมาเปลี่ยน
มันสีบอลแล้วตรงนี้มันจะเป็นแบนแบน อ๋อไปเปลี่ยนมาใหม่นะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวเก้า เดี๋ยวเก้า
<laughs>
สีนี้เลยเนาะเดิมที
ครับสีเดิมสีนี้เลย
แต่คันนี้ นี่ไปเบิก
เบิก
เบิกมาใหม่
เบิกเบิกแท้
เป็นเบิกแท้เลยนะ
ครับ
นี่ มีไฟสปอตไลท์ด้วย เป็นกู้ภัยป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็นนะชอบขี่ทางไกล
<laughs> โอเคเลยครับ มาที่ล้อเลยตัวนี้ คันนี้จะเป็นแบบคลีนคลีนนะครับ เป็นคลีนนะ แต่ดูนี่ ดู ดูท่อแต่ว่าเครื่องไม่ธรรมดา คลัตช์มือด้วย เป็นคลัตช์มือด้วยคันนี้ ล้อหน้าเลย
ๆล้อหน้าเป็นบันไฟครับ
บันไซนะ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้ากว้างหนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่
เป็นไงบ้างการใช้งานตัวนี้
มันครับ ราคามันก็จับได้ครับ
ราคาไม่แรงนะ
ไม่แรง
ได้มาที่คู่ละ
ห้าร้อยห้า
ห้าร้อย โอ้โห ราคานี้ ถูกกันโคตรถูกเลยอะ ดีด้วยใช่ไหมผมเห็นคนใส่หลายคนด้วยนะ
ครับ
อันนี้ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์นะ
ติ๊กเกอร์ครับติ๊กเกอร์
นี่บอนไซ เจแปน ส่วนยางนะครับ รัดด้วยยางเป็น
ไอ อาร์ ซี อ่ะ
ไอ อาร์ ซี นะ ไซส์ยาง
สองร้อยอ่ะแคมส่ง
สองร้อยแก้มสูงนะ โอ้ เดี๋ยวนี้คนหนีมาแก้มสูงเยอะนะ
ครับ
มองด้วยสายตาตัดโช้คไปแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
ตัด
มันก็จะหมอบๆหน่อยนะโช้คลงกี่นิ้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ประมาณน่าจะประมาณเกือบสองนิ้วฮะ
เกือบสองนิ้ว
แล้วปาดด้วยเอาหินเจียปาดมันจะบางหน่อย
เดี๋ยวปาด ปาดตัวไหน
เนี่ยบางโคนให้นะพี่ลองดูดิผมปาดมาให้มันถ้าบางโคนเดิมมันจะหน้าๆหน่อย
ก็คือมันจะอมล้อ
ครับมันจะดูว่าทรงรถมันจะใหญ่ผมปาดให้เพียวๆหน่อย
อืม เออ เออ
เนี่ยรอยปาดนะพี่
ถ้า ถ้าสังเกตจะ จะเห็นนะ
แต่ไม่ค่อยเนียนหรอก
ถ้าสังเกตอ่ะ ถ้าไม่สังเกตคือแบบเดิมๆ
<laughs> ครับ
แต่พอเรามาเนี่ยมีรอยปาดนะเนี่ย
ครับ
อ๋อ ด้านในก็ปาดด้วย
ครับปาดชิ้นดำถ้าไม่ปาดชิ้นดำปกชิ้นดำอยู่ประมาณนี้เลย
โอ้โห ได้สูตรมาจากไหน
ทำเองคิดเองอะ
ทำเองคิดเองด้วย โอ้โห เปลือกแท้ด้วยนะโอ้โหปาดนะ
ครับ
แจ๋วเลย เออ ก็ถือว่าเป็นแนวใหม่นะ
ครับ
ส่วนสาย
ส่วนสายก็เป็นสายท้องตลาดครับสองร้อยบาท
สายท้อง สองร้อยกว่าบาทอยู่ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
สบาย ปั๊มเป็น
ปั๊มเดิมแท้ครับมิลลิ่งเอง
เฮ้ย ปั๊มเดิมหรือว่าปั๊มร้อยสิบ
ปั๊มร้อยสิบแท้
เออ ปั๊มร้อยสิบนะ
ครับ พร้อมซื้อพร้อมบนเลย
อะไรเองนะ พูดใหม่ดิ
ไอ้มิลลิ่งอ่ะ
บิลลิ่งเองด้วย
ครับมิลลิ่งเอง
ทำเองด้วย
ครับที่บ้านมันมีมิลลิ่งไง
อ๋อ มีพวกแท่นยึดอะไรนะ
ครับ
ส่วนจานก็ยังเป็นจะ
จานเดิมฮะ
จานเดิมแท้แน่นอนทรงนี้
ครับ
ไม่เทียม อืม ดู ดุม อ๋อ ดุมย่อแล้วคันนี้
เป็นดุมเดิมฮะดุมเดิมเอาไปกึงเอา
ดุมเดิม
ดุมเดิมเลยเอาไปกึงแล้วก็เจาะรูใหม่
อืม โอ้โห เดี๋ยวนวด นี่นี่เพื่อนมาครับ พวกมา มันจะเล่นเราไหมเนี่ย
แล้วก็
ที่มาที่ไปเลย ดุมเดิม
ดุมเดิมครับ แล้วก็มีไอ้บูทกึงเอง
อันนี้นี่เราทำเองหรือว่าอะไร
ทำเองฮะทำเอง
เฮ้ย
อันนี้
เฮ้ยแสดงว่าบ้านเรามีเครื่อง
แท่นกึงมีมีครับ
รับงานด้วย
รับ
อ๋อ ก็คือ
ก็พวก ลบวาล์วทำชักได้หมดฮะ
อื มโห ว่างๆไปเที่ยว ไปเที่ยวอู่ดีกว่า
<laughs>
แถวไหนเนี่ย
อยู่อุยาตรงนั้นแหละพี่
เป็น
เป็นร้านเป็นบ้านร้านขายของครับ
เป็น เป็นบ้านเราเองเลยนะ เออ แจ๋ววะ เกิดเพื่อนๆอยากทำ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นี่นี่ดูนี่ดูนี่
อันนี้ผมก็
ไง รุ่นใหญ่มานะ นี่เราโดนล้อม ดุมหลังยังเดิมเนาะ
ดุมเดิมฮะ
เกิดเพื่อนๆเอาดุมแท้ไปทำ
ไปทำ
อ่า
ผมก็ ไม่กี่ร้อยแล้วครับ
ไม่กี่ร้อยเองหรอ
ครับประมาณ
เออ
แต่มันจะดีกว่ามันจะยุ่งยากไง
ใช่แต่ผมว่าน่าจะแข็งแรงกว่าดุม
ครับ ดีดุมดีกว่าพวกดุมแต่ง
อ่า เพราะมันเป็นดุมแท้นะครับ
ดุมเดิม
ตัวนี้ก็ต้องสร้างใหม่
ครับ
แจ๋วเลย ก็เป็น
จุบ
จุบลมทั่วไปเนาะ
ครับทั่วไป
มาล้อหลังกันเลยอันนี้ ล้อหลังก็สไตล์คีนๆทั่วไปนะ
ครับ ทั่วไป
อ่า ก็จะมี
เก็บซี่เล็กน้อยครับ
เก็บอันอันนี้
ทำเอง
ชิ้นนี้น่าจะเก็บสีทำเอง
ทำเองหมดเลย
ข้างหลังไม่ไม่ลองกึ่งย่อมั้งอะ
กึงไปอ๋อมันกึงไม่ได้ฮะผมว่าจะกึงเอาเอาไอ้เส้นเส้นนี้ออกมันคอยจะไอ้ซี่รถคอยจะขาด
เส้นนี้ออกนะ เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวฮะหลักๆไอ้ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยซี่รถมันคอยจะขาด
ไอเนี่ยเหรอ
ถ้ากึกดุมกึงอ่ะ
อ๋อไอตรงเนี้ยนะเพราะเกี่ยวกับมันคมป่ะ
ครับ มันคอยจะขาดครับมันคมม
มันัคมเนาะ
นคอยจะขาด
มาไซส์ยางมาดูไซส์ยางน่าจะเป็นทับและแล้วล่ะ
ครับ
แหมหกสิบ
ยางทั่วไปตลาด
ทับเก้าสิบนะครับ
ครับ
เป็นยางทั่วไปเนาะ
สองสองห้า
อืมเป็นคาเมล
คามิน
คาเมลก็คนใช้เยอะนะ
เยอะเหมือนกัน
ราคาไม่แรงลายสวยด้วยตอนนี้ตอนนี้มีลายเยอะมากเลย
เส้นครับ
มือลิงก็เป็น
ของแต่งตลาดอะทั่วไป
เป็นงานตลาดทั่วไปเนอะพวกคันชักมือลิงอะไรอย่างนี้
ครับ
มาที่โชว์กันแล้วนี่โอ้ข้ามไปข้ามมา โชคเป็น
วาย เอ เอส ครับ
วาย เอส เอส แท้แน่นอนตัวนี้
แท้
กับราคา
ประมาณสามพันสามประมาณ
สามพันสามร้อย ราคาเอาเรื่องอยู่นะ
ครับ
เป็นไงบ้างตัวนี้
ก็ดีเหมือนกันพี่
เนี่ยราคานี้ต้องดีแล้วนะ
ครับ
สามพันสาม นะครับกับโชค อาร์มก็ยังเป็นอาร์มเดิมนะครับผม
อาร์มเดิมเก็บสี่อ่ะ
มาสเตย์เจาะเองมาเนี่ย
อันนี้ไปสับพวกเพื่อนมา
เอาไปตัดพกเพื่อนมานะ อันนี้ก็เป็นของเดิมอยู่นะ
ของเดิมเบิร์กไม่แท้
นี่สเตอร์ก็ได้อยู่นะเนี่ย
ครับ
กี่ฟันเนี่ย
สามสิบฮะ
สามสิบนะนี่
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์โอ้แข็งแข็งแรงแน่พระอาทิตย์ตานี้
ครับ แล้วก็กึ่งเป็นโซ่สี่ห้าไล่เบานิดนึง
กึ่งเป็นโซ่สี่หนึ่งห้าคือยังไง
ครับก็เนี่ยเป็นสเตอร์ตรงไว้ใส่แบบซื้อสเตอร์สี่หนึ่งห้าใส่ได้เลยโซ่ไอ้ซื้อโซ่
อ๋อ จริงๆอันเนี้ยคือมันเป็นแผ่นเต็ม
ครับเป็นเป็นสี่สองศูนย์
อืม
ผมกึ่งหน่อย
แล้วก็ไปกึงเอา
ครับให้ไล่เบาหน่อย
มีลงกึงดีก็อย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
มาที่เครื่องเลยคันนี้
เครื่องก็เป็นห้าสิบเจ็ด ชักสาม
เครื่องห้าเจ็ดชักสาม
วาล์วเป็นวาล์วเดิม
วาล์วเดิม
ครับ
คาบู
เคเหลี่ยม
เคเลียมแท้
ไม่แท้
อ๋อไม่แท้
โอ้โหแท้ไม่ไหว
<laughs> อันนี้อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้เป็นยิงสายทำสี่ powder coat ครับ
powder coat
ครับแต่อันนี้ทำมานานแล้ว ประมาณสามประมาณสามปีกว่า
เฮ้ยแต่ถือว่ายังทนนะเนี่ย
ครับ
เออลอกไปนิดเดียวเองอะ
ครับ
เป็น powder coat นะ
ครับ
ร้านรับทำด้วยปะ
ที่ร้านผมไม่รับฮะ
ไม่รับนะ ตอนนั้นทำจำราคาได้ไหม
ตอนนั้นผมทำมาซ่องค้าง ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดแปดร้อยประมาณ
เจ็ดร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง
แต่อันนั้นเป็นข้องเทียมอันนี้ผมใส่คลัตช์มือ
อ๋อฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ
ครับแต่
อืม
อีกที่บ้านมันอยู่ที่บ้านเนี่ยพอมาใส่คลัตช์มือ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่า มาดูภายในเครื่องนะครับตัวนี้มีชัก
มีชักครับ ชักสาม
จมไหมไหม
นั่งนั่งขี่ก็ประมาณร้อยห้าสิบ
โอ้ยได้อยู่นะ
ครับ
อ่า ร้อยห้าสิบ สเต็ปอะไรนะพออีกเที่ยวหนึ่ง
ห้าเจ็ดชักสามเบาเดิม
มีแคมด้วย
มีแคมครับ
รวมคาบูสเต็ปนี้เลยโดนไปเท่าไหร่
สเต็ปนี้ผมทำทำกันเองไง
อ๋อทำมันเอง
ทำค่อยๆค่อยๆ
อืม
ไม่ได้ทำแบบตูมเดียว
ครับครับ
จำไม่ได้เหมือนกัน
จบไหม
ก็ตอนนี้จบฮะ
เคยทิ้งกลางอากาศป่ะ
เคยเคยเคย
เคยเคยนะแน่เห็นไหมเคยก็บอกเคยนะไม่มีกั๊ก คลัตช์มือทำไมถึงคลัตช์มือนี่ก็มันก็จะโดดหน่อยๆนะ
ครับแต่มันไม่มันไม่ใช่ห้องแท้
นี่
อันนี้ห้องเทียม
อืม ตัวนี้ราคาไม่แพงไม่แรงนะ
ประมาณ ได้มาราคาช่างได้มาหกร้อยห้าสิบ
อืมก็คือได้ทั้งชุดเลย
ได้ทั้งสูทใส่คาร์ดมือขาด ได้ครบเลย
อืม แต่เรื่องทนทานนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะ
ครับตามงานเลย
อืมตามงานเลย ชิ้นนี้
อันนี้ก็มามาจากห้องเข้าแทบมาเลย
โอ้โหเออดีเลยเนาะ
ครับ
ส่วนท่อแล้ว นิว
นิวท่อเหี้ย
แต่อันนี้มันไม่มีท่อเฮียนะเนี่ยแต่บางเพจเขาก็มี
<laughs> ครับ
บางทีมันจะมีเพจอ่า
มันตีตาไว้
มันจะมีเพจนิวท่อเฮียแต่อันนี้เป็นนิวเลสซิ่งครับ ได้มาราคา
สองพันประมาณสองพันแปดฮะ
สองพันแปด นะครับเป็นท่อใหม่เลย
ครับ ท่อใหม่
เป็นสแตนเลสทั้งใบเลยนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นผ่า
ผ้าเปิดฮะ
ผ่าเปิดก็คือลั่นๆเลย
ลั่นๆเลย
กับคอ
ยี่แปดไล่
ยี่แปดอ่า
สามสองอ่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นสามสอง
ครับสามสิบสามสองอ่ะ
โดนเลย เนิร์ดคัดแข็งนะเนี่ย
พอได้
อืมก็เอาเรื่องอยู่นะเออ
เอาเรื่อง มันเป็นข้องเทียมครับพี่มันจะไม่ค่อยตรง
อืม อืม ชุดสี
จุดสี่ผมเบิกมาตอนนั้นห้าพัน
เบิกใหม่เลยราคานี้
เบิก ครับแต่แตกหมดแล้ว รถวิ่งนาบ่อยจัดไปนา
เหรอเขาทำนาด้วย
ครับ
เขาจะก็จะมากับสติกเกอร์เลย
ติ๊กเกอร์ซื้อแยกครับอีก
โอ้
เจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้ห้าพันนี้ไม่รวมสติกเกอร์นะ
ไม่รวมฮะ มีครบเลยแต่ผมตรงนี้ผมไม่ได้แปะ
อืม ตัวนี้น่าจะเป็นลายตัวแรกมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
เป็นตัวแรกเลยของหัวเถิกนะครับ อ่าปั๊มบน
ปั๊มก็ซื้อพร้อมกับพร้อมอันนี้เลยพร้อมปั๊มล่างเลยซื้อมาพร้อม
อืม แท้เทียม
แท้ฮะ
แท้เนาะ
ครับ
อัน
ซื้อเพื่อไทย
นี้รอยอะไรเนี่ย
ล้มไปชนมา
อืม มันต้องมีใช่ไหม
<laughs> นี่
เนี่ยข้างนี้ไปแล้วข้างนี้ไปแล้ว นี่เลยที่ต้องถามเลยตัวนี้ ออกทริปบ่อย
ครับไปชอบกลางคืน
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดโชว์ได้ไหมเนี่ย
ได้ฮะได้ได้ได้
ต้องสตาร์ทเครื่องป่ะ
ไม่ต่อไม่ต่อ
แต่เห็นว่ามันติดครั้งเดียว
ข้างเดียวข้างซ้ายอ่ะ
นี่
ข้างนี้ยังต่อยังไม่ค่อยเสร็จเลย
และตัวเนี้ย ไอ้ฝั่งเนี้ย
อ๋อมันมันต้องไอ้นี่บางทีมันช็อตไงพี่
อ๋อ
มันยังช็อต
ติดนานแล้วแน่เลยเนี่ย
ถึงต่อ ครับ
โอเคครับอันนี้นี่มี ขาตั้งข้างด้วย
ครับ
แต่จะเป็นงานทั่วไปเนอะ เอสอาร์
ครับ ครับงานทั่วไป
กี่ร้อยตัวนี้
อันนี้ได้มาประมาณห้าร้อยพี่ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยเนาะ
พร้อมสปริงเลย
อืม ก็จะมีกันลายนะเป็น
ครับครับไม่แถไม่แถไม่แถ
แท้ป่ะ ไม่แท้นะ
ต้องรอเอ๊ะกระบาท
เขาฟังเสียงได้ป่ะเนี่ย
ได้
โอ้ย ตกใจ <laughs> โอเคครับ ทางนี้ทางนี้ลั่นได้นะ เพราะเราอยู่
ไม่ค่อยมีบ้านคน
อ่า ไม่มีบ้านคน อันนี้ก็น่าจะเบาะ
ครับเบาะเดิมเลย
เบาะเดิมเลยเนาะ ภาษีมันเริ่มไปแล้ว พันทำไมอ่ะ
ดูให้มันไม่ใหม่หน่อย
ดูให้มันดูใหม่เนี่ย
<laughs> ครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้อง
ต้องปาล์มครับชื่อปาล์ม
อ่า น้องปาล์มนะ ถามอีกเที่ยวหนึ่ง ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามช่อง Off and Freeday ด้วยนะครับ ทางเราก็มีเพจด้วยนะ ก็จะมีรูปรถนี่แหละ รูปรถที่ไปรีวิวนี่แหละ ก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปกดติดตามในเพจดู เดี๋ยวคันนี้ก็ เดี๋ยวรูปคันนี้ก็เตรียมลงเพจเลย
กล้องโซ่พี่อันนี้กล้องโซ่
อ๋อ คันนี้กล่องโซนิกด้วย
ครับได้ดูได้
เป็นโซตัว
เป็นตัวเก่าเลย
ตัวเก้านะ
กล้องแท้เลย
อืม
มือสอง
อ่า ตัวเก่ากับตัวใหม่
อันนี้ตัวเก่า
มันเห็นว่าตัวเก่าเนี่ย แปลงไม่ต้องเยอะเสียบปุ๊บไปเลย
มัน ขับ ขับมาแค่เปลี่ยนชุดนี้มั้ง
อ่าแต่ตัวใหม่ผมไม่มั่นใจมันต้องเปลี่ยนอะไรนี่แหละ
ครับ ครับ ใช่อันนี้ก็เป็นกล้องแต่งเท่านั้นกล้องโซ่เหมือนกัน
อืม เอางี้ดีกว่า พอมี จะจะเรียกเกม ตอนนี้ผมมีกล่องโซนิกตัวใหม่นะ หนึ่งตัว หนึ่งกล่องไม่ได้ใช้ ก็ฝากเพื่อนๆแชร์เลย แชร์คลิปเนี้ย ผมมีกล้องโซนิกอยู่กล่องหนึ่ง แต่เป็นกล้องโซนิกตัวใหม่นะ พอดีผมไม่ได้ใช้ ก็ฝากเพื่อนๆอ่ะ แชร์ แชร์คลิปนี้ไปเลยนะ แล้วก็แคปมาให้ผมดูที่ในเพจ เดี๋ยวแจกเลย แจกฟรีเลย คนแรก ส่งฟรีด้วย ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้กล้องฟรีไปเลย เพราะผมเก็บไว้ไม่ได้ใช้ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม